สวัสดีครับ ผมสุภกฤษ วรพิรังกูลจากบริษัท Hirata Engineering ประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกอร คงสมมาตรจากบริษัท Hirata Engineering ประเทศไทยค่ะ บริษัท Hirata Engineering ประเทศไทยนะคะ อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท Hirata สิงคโปร์ บริษัท Hirata คอร์ปอเรชั่นเจแปนนะคะ โดยเรานะคะเป็นผู้นำทางด้านการสร้างระบบการผลิตอัตโนมัติ ระบบสายพานลำเลียง และเครื่องจักรต่างๆค่ะ โดยเรานะคะยังเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม อาทิเช่น robot และยังคงมีนวัตกรรมภายใต้แบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ อาทิเช่น Electric Stopper Electric Sensor โดยกลุ่มลูกค้าของเรานะคะจะอยู่กลุ่มลูกค้าในโรงงานอุตสาหกรรม กลุ่มลูกค้าในการผลิตยานยนต์ ชิ้นส่วนยานยนต์ แล้วก็รวมไปถึงอุตสาหกรรม เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ
ครับสำหรับ Hirata Engineering ประเทศไทยครับ เราก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนปัจจุบันเราอายุมากกว่า สิบหก ปีแล้วครับ เราให้บริการครบวงจรตั้งแต่การออกแบบโครงร่างร่วมกันกับทางลูกค้า การผลิตเครื่องจักร การติดตั้ง การให้บริการหลังการขาย ดังนั้นเราจึงมุ่งเน้น Inner Core ของบริษัทที่จะค้นหาทีมวิศวกรที่มีความมุ่งมั่น มีความ challenge ในการสร้างสิ่งสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ยังไม่มีให้เกิดขึ้น เช่น การออกแบบเครื่องจักร support กระบวนการผลิตใหม่ๆเฉพาะทางของลูกค้า และการเป็นทีมเวิร์กซึ่งจะสามารถทำงานร่วมกันกับองค์กรของ Hirata ที่อยู่ในต่างประเทศได้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการผลักดันนะครับ องค์กรให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน พื้นที่การทำงานของ Hirata ครับ แม้บริษัทของเราจะตั้งอยู่ในเขตบางนากรุงเทพมหานคร แต่สถานที่การทำงานของเรากลับเป็นสถานที่ของลูกค้า ซึ่งตั้งอยู่ตามนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ทั่วประเทศ เช่น ชลบุรี ระยอง พระนครศรีอยุธยา รวมถึงบางครั้งเรามีลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศด้วยครับ
ค่ะ ท่านผู้สมัครท่านใดสนใจจะเข้ามาคุยสไตล์สบายๆแบบญี่ปุ่นของ Hirata ประเทศไทยนะคะ สามารถยื่นเรซูเม่เข้ามาได้ หรือมาพบกันที่ Japan Job Fair บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าว ไว้พบกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ